ขวด วันนี้เอาแก้วน้ำผม
เกี่ยวอะไร
นี่ยังไง
เกี่ยวก็คือมุง
เกี่ยวจังไดก็ว่าแก้วบ่คือหมู
นี่ครับ ลองดู
ตัดไม้เฮ็ดหยังซะไก
เฮ็ด อันนั้นแนวกั้ง อันนั้นครับ
กั้งกั้งนี่บ่กั้งน้ำพงนี่บ่โอ้ แนวกั้งติ โอ้ก็เอิ้นเล่าเขากดรอหามึงเอ้ย เอิ้นเป็นศัพท์เป็นลาสาเป็นภาษาไทยได้มันหยังงี้นี่ แนวกั้งแล้วนี่โอ้ย
ภาษาไทยแนวกัง
มุงหลังคากันแล้วเด้อแนวกั้งว่าซั่นเนี่ย
แนวแนว
อ๋อ
ผมกำลังทำที่กัง
ที่กั้ง อ๋อ หำพระคือว่าอั่นบ่
เฮ้ยมันแหงคูอยู่ รถก็เก่าแต่คนยังไม่แก่
นี่
โอ้บังดูบ่มีควายหนึ่งแม่ บอกเป็นแผ่นได้ปะ
เว้ยมันเก่าเนาะครูบา
โอ้
ฟังแต่ว่าสมบัติ
โอ้บ่ทั้งทั้งหน้าแม่นิดหน่อยนี่แม่
สมบัติปู่เนาะ
ไปทั้งหน้า
เกิดมาเห็นเลยว่าซั่นว่า ก็สิเก่าคักอยู่ตัว
นี่ละ
ทั้งหน้าครับ
รถคันนี้ จักปีดอกครูบาเกิดมาเห็นเลยว่าซั่น
ห่วยแก แต่รถออกมาแรกๆเลยขั้นนี้
แน่นอน เกิดมาเห็นเลยคันนี้บ่
แต่ในบ้านนี่ ขั้นนี้ละขั้นแรกๆงูกันเลย
แน่นอน
ช่วงแรกๆงูช่วงนั้นแต่มีรถ เข้ามาไหม
มาเดียกเอ้ยว่าแต่ตัวว่าสิมีเนาะ แนวคำครับตัวนี้
มัดซื้อเหล็กนั่นแหละ
เลย
โอ้มีแต่ปูเนาะ
ปุ่นยึดตั้งหนา
รถผู้ใดมา
โอ้ข้างในเข้าแล้วห้องไหน
ก็จะมาส่งหยัง
แต่ละคน
โอ้ตาลปัตรก็ใส่เบียกมาบ่ เนี่ยมุงหลังคาให้รถ ออกงาน
ที่บอกตื่นขึ้นนี่มาใช่เลยแต่กลับมา
ตัวสูบยาอยู่บ่ติ
ผมจะย้ายบอกว่าคือครับครับว่าที่รถ ได้ยังไงครับ
มาอยากพอไก่
มัดมุงมุงแบบสี่เหลี่ยมเลยแม่นบ่
ครับ
โอ้
เปิดประทุนข้างครับ
เปิดประทุนข้างบ่ คือบ่เฮ็ดทรงโมเดิร์นนั่นบ่
โอ้ยอย่าว่าโมเดิร์นนะครับ
<laughs>
ไม่ออกกันนั้นประตูของวัดบ่ได้ครับ
เอาเขาเขาก็จะเดินสูงมันเนาะ
เฮ็ดปักงามตีตู้มีอยู่สี่ตู้
อืม แบบบักบ้านเฮาก็มาแงนนะโมเดิร์นก็ได้
โอ้ยอันแม่นขนาดร่วมกันได้อยู่ครับนั่นครับเทิงๆกันเทิงกุด
นั่นเนาะ
เบียด
ดังหูฉีกหมดแล้วครับ
ลองตัว
ถ้าไปเปิดที่งานมอมมือนั่นก็จะต้องบอกผ่อนลง
โอ้ไก่ ไม่ตัวนี้มันคือใครวะ ครับโอ้ยเบิ่งมันออกมาดูนะ
เสียไม่เห็นยังทำเนี่ย
เอามามัดตัวนี้เด้ก็มัดตัวนี้เด้
ตัดดำเจียวก็เจ้าเด้อ
ก็มัดใส่รถ
ฮะ
งัดตีสี่อะ
งานละเนาะ
ดึงดึงดึงเอา
นี่เข้าไป เดี๋ยวไป
เอาอันขวางและขวางบ่บ่ใส่ไหมบ่ เอาคือบ่ใส่
อะไรปูนะครับ อาจารย์
ฮะ
เก็บก้อน มุ่งหาอะไรเนี่ย
โอ้
เมื่อกี้ว่าฝนตกด้วยเหรอ
ดำคือเครื่องดำ
โอ้โอ้โอ้ทำพอสีจริงๆโอ้คือเลยนะ รถเฮียต้น้
โอ ออกงานเด้
ปูเป็นยาข้าว
เอาขึ้นนี้เอาขึ้นนี้ครับไกลไกลเด้งไปข้างหลังอีกไกล
อ๋อ
สีมุ่งทางนี้ครับ
วิ่งเอาตัวนี้ขึ้นอีกนิดหน่อย
มุ่งทางนี้ครับ
เดี๋ยวเสียงมันเสียง ว่าเห็นยังเนี่ย
เออเขาก็ใจ ไปรถไปลงข้างๆ
ผมขี่ใส่ใส่ใส่ตัวข้างหลัง
ลงห้องนั้น ครับครับครับ
เอาละ ปัดตัวนี้เข้าไป
พับขึ้นเครื่องหนึงเลย
ว่ายออกกันไหมว่ายจะออกกันไหม
ซ้ำนี่ก็เปลี่ยนแล้วซ้ำนี่ก็ มุ่งราคาได้แล้ว
เกี่ยวเกี่ยวกันเกี่ยวลงใส่
มันมาตัวพี่กันบ่
แต่ไกลมุ่งราคารถโอ้
เอาให้แน่นหนา
เอาให้แน่นหนาถาวร
ถามว่าล่มมานี่บ่ไปตะผาครับออกไปหมดเลย
แม่อุ้ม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 เล่นวะ
แม่นครับ
บ่ได้ฟ้าว แต่ว่าเป็นหอด ทำกัน ถ้าถ้าเสร็จแล้ว เอ้ยก็ว่าละห้องก็ไปเปิดเพลงเปิด